ไม้เปียกเกิน
凍えた。
และมือข้าก็เย็นเกิน
変わろう。
ให้ข้าลองสิ
これほど寒いとは。
ไม่เคยหนาวถึงเพียงนี้
暖かいところへ行け。
เจ้าควรไปหาที่อบอุ่นกว่านี้นะ
いたします。
นายท่านก็เช่นกันขอรับ แต่ตอนนี้เชิญผิงไฟร่วมกับข้า
今は火を囲み、この山の言い伝えをお聞きあれ。
และรับฟังเรื่องราวของภูเขาแห่งนี้
ある年に、
นานมาแล้ว
穂村天から上学の山
มีลูกไฟลูกหนึ่งร่วงลงจากฟากฟ้าลงสู่ยอดเขา
落ちけるに、
โจงากุ
由々しき者のふ
นักรบผู้หนึ่ง
上学の崖を登りて、
ฐานกล้าบินปีนไต่เส้นทางที่อันตรายและพบศิลาก้อนใหญ่ที่ห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิง
穂村包みし岩尾を見ずる。刃で
เขาแตะดาบของตนเข้ากับไฟ
穂村振らるれば、
และเพลิงก็ลามไปทั่วดาบ
穂村は鋼包めども、
ทว่าเขาไม่ได้รับอันตรายใดๆ
己の身はこともなし。暗示出したるその技を
นักรบผู้นั้นจึงคิดค้นรูปแบบการต่อสู้ใหม่ที่ชื่อว่าวิถีแห่งเพลิง
穂村の剣と名付けたり。岩尾のかけらを切り出して渡りたるは
เขานำเสี้ยวศิลาหลายชิ้นติดตัวไป
唐の国。
และเดินทางไปสู่ดินแดนจีน
これ、いずこより来たのかと
ออกตามหาคำตอบเกี่ยวกับศิลาเหล่านี้จากพระและบัณฑิต
僧侶博士に尋ねたり。
ผู้มากความรู้
旅を続けて幾とせか、
หลังจากใช้เวลาเดินทางและค้นคว้าอยู่หลายเดือน
またも穂村の落ちぬれば、
ก็มีลูกไฟร่วงหล่นจากฟ้าอีกครั้ง
もののふ民に
เขานำผู้คนไปยังจุดที่ตก
恐るるなと聞きかす。
และสาธิตให้ดูว่าไม่มีอะไรต้องหวาดกลัว
穂村の剣は天よりの
เขาเชื่อวิถีแห่งเพลิงเป็นของกำนันจากสวงสวรรค์
授かり物と信ずれば、もののふこれを隠さず
จึงคอยแบ่งปันความลับของศิลาให้แก่ผู้ที่ต้องการจะเรียนรู้
望む者に伝えり。師から弟子へと伝えられ、
หลังจากที่ความรู้ส่งทอดสู่รุ่นแล้วรุ่นเล่า
ただに技を
วิถีแห่งเพลิงก็หวนคืนสู่ชิมะสู่ซูชิมะอีกครั้ง
対馬の民をなで入るに。
ในกำมือของเหล่ามองโกที่ใช้มันทำร้ายชาวเรา
噂の聞こえるは
แต่ลือกันว่ายังคงมีเปลวไฟบนยอดเขาโจงากุ
上岳山の頂で、穂村は待てり勇者来たがる。
เพื่อเฝ้ารอผู้คนที่สามารถปีนไปถึงอย่างปลอดภัย
お主、話の真偽を知るために
เห็นว่าเจ้าอยากรู้ตำนานเป็นจริงหรือไม่
山を登るのか。
จะปีนขึ้นไปเหรอ ไม่ใช่ข้า
ですが浪人に語り聞かせたと
ข้าแค่เล่าให้โนนินคนหนึ่งฟังเมื่อไม่นานมานี้
山に向かったようで、
แล้วเขาก็ปีนขึ้นไป
死んでおらぬという。
แต่ข้าเกรงว่าความหนาวของข้าเขาเสียแล้ว
山が隠し持つ秘密を探ろう。
ข้าจะไปดูว่าขุนเขาซุกซ่อนความลับอะไรเอาไว้ เปลวเพลิงนิรันดร์อ๋อ อุ้ยหิมะลมเย็นนั่นน่ะ
凍えてきた。
อ๋อนี่มีผลกับเราด้วยอ๋อ
凍えてきた。早く体を温めねば。
ต้องหาที่อบอุ่นโดยเร็ว
このままでは凍える。
ทำไงดี
凍えてきた。寒いな。
หนาวเหลือเกิน
かじかんできた。このままでは凍える。凍えてきた。寒いな。かじかんできた。
このままでは凍える。
รู้แล้วรู้แล้ว
さあ、火のそばへ来てください。
ทำไรมาผิงไฟด้วยกันสินายท่าน
助かった。
ขอบใจเจ้าเป็นอะไรไหม
お主は無事か。
心は擦り切れました。
เกียรติยศข้าระบมกับร่างกาย
険しい山である。
ภูเขานี้ไม่ปราณีใครเลย
頂には何を望む。
แล้วหวังเจ้าหวังจะพบอะไรบนยอดเขาอะ
剣
คำตอบพลังอำนาจอะไรก็ได้ ได้ดาบไฟทั้งเล่มคงมีประโยชน์ในสถานที่อย่างนี้
火の剣ならばこの寒さもしのげましょう。
そうであろう。
เห็นจะจริงนะ
あなたなら登りきれそう。
ข้ามั่นใจว่านายท่านจะมีชัยเหนือภูเขา
どうかお達者で。
ขอให้โชคดีขอรับ อ๋อพี่แกถอยแล้วนะ
凍えてきた。早く体を温めねば。火はないのか。焚き火があった。ついてくれ。
จุดเลย อ๋อ อันนี้เราจุดเองฮะ
これほど寒いとは。寒いな。かじかんできた。あの焚き火までたどり着ければ、このままでは凍える。ついてくれ。少し休もう。凍えてきた。早く体を温めねば。
このままでは凍える。かような地に道場。
よくぞいらした。おつらかったでしょう。
ข้ามีนามว่าเบโตมารุ
酒井仁だ。
จินสักไค
よもやここに人がおるとは。
ไม่คิดเลยว่าจะมีคนอยู่บนนี้
頂に着いたのはあなたが
ข้าเคยสงสัยว่าจะมีใครปีนสำเร็จไหมสักวันหนึ่ง
炎の剣をお探しです。
เจ้ากำลังแสวงหาวิธีพึงเฮิงใช่ไหม
蒙古が火をまとった武具を使っておるのだが。
ผู้ลุกลานตะวันตกถือดาบแห่งเพลิงเข้าคุกคามซูชิมะ
それは我が祖先から賜った贈り物でしょう。
ผู้มันนำของขวัญที่บรรพบุรุษของข้ามอบให้กลับมาด้วย
俺にも授けてくれ。
สอนข้าเถิดเบโตมารุ
お主の武芸の何たるか蒙古に見せつけてやる。
ซามูไรจะสำแดงฤทธิ์ที่แท้จริงแห่งวิธีของท่านแก่เหล่ามองโก
小石を拾った後に
หยิบหินขึ้นมา
私と手合わせしていただき、
แล้วเราจะต่อสู้กัน
さすれば炎の剣を伝授いたしましょう。
เพียงวิธีนี้เจ้าก็จะสามารถจึงจะเข้าสู่วิธีแห่งเพลิงได้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกัน
あやつと剣を交えれば技を得得できる。
เปลวเพลิงนิรันดร์ ซึ่งไม่นิรันดร์หรอกอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ดับ วิถีของเปลวเพลิงนั้นไร้ซึ่งปราณี หนึ่ง สอง สาม สี่
さあ、
คราวนี้ก็ฟันดาบของท่านผู้นั้นใส่ก้อนหินกองนั้น
この石を太刀に打ちつけて。立ちなさい。
มาลองดูอีกที
炎に身を捧げる。
さて、ここまでと
การต่อสู้ของเราจบลงแล้วนายท่าน
そうか。殺し合わずに済む安心いたした。
ดี วิธีแห่งเพลิงหามีไว้ใช้กับคู่ต่อสู้ที่เป็นมิตรไม่
対馬にあだなす者に使うこともし。
ข้าจะนำไปใช้กับศัตรูของซูชิมะ
無事に会得したからといって、
ท่านได้เรียนรู้วิธีแห่งเปลวเพลิงแล้ว
天からの授かり物である
จะได้ลืมว่านั่นคือของกำนัลที่ร่วงหล่นมาจากแดนสวรรค์เหรอท่านซาไค
忘れてはなりません。
เอ๊ะ
ついてくれ。これほど寒いとは。
อุ้ย เอ้า เอาเวนจะตกกี่รอบเนี่ย โอเคพอลงปกติละ โอเคแค่นี้เองปะโถเอ้ย